หนึ่งสองสามไป
ส้นแก้ว
สวัสดีครับทาทา channel พ่อพี่น้องเช่นเคยครับผมวันนี้มากับบ่ายกับไส้ครับมา สวนเปิดแล้วสวนเปิดแล้ว <laughs> อ้ายมากินเป็นบรรยากาศมั่ง ซอยจุเสือร้องไห้มี สะดุ้งน้ำฮ้อนแล้วก็มี ดิบครับพี่น้องแจ่วขี้เพี้ยก็ครับต้มขี้เพี้ยใส่มื้อนี้พิเศษมามีมะระขี้นกให้พี่มันกิน บักแตงผักกาดหิน ผักกระเดาเก็บอันน้ำบุนี่ละ <laughs> พริกพี่น้อง พริกกระเหรี่ยงกับพริกอ่อนธรรมดาครับมาแซ่บๆเหมือนกันครับพี่น้องมาก่อนจะไปแซ่บพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแฟนเพจ Facebook นำด้วยครับเด้อมาแซ่บๆเหมือนกันพี่น้องจัดได้ ยาวเลย ฝนจีห้ำ <laughs> จวดเลยจวดเลยพี่น้อง เอานี่กันนะ ทำใหญ่เลยพี่เด้อใส่แล้วนะ มีพี่น้องคอมเมนต์มาว่าให้อ้ายเพิ่นกินแบบเต็มที่เลยบ่ต้องเก่งจัดเลยอ้าย
เอาสั้นบ่
มันเก่งจัง
สุดยอด
แซ่บเลยพี่น้องมา
อืม
เสือร้องไห้กลางสวน อันนี้ผมบ่สู้เอาให้อ้ายเพิ่น อากาศครึมๆเอา
อืม
คือเก่า แบบคือเก่า มะพร้าว อยากหยาบจังหน่อย คือบ่แดดเนาะแบบ
มาพี่น้องมาเอ้ย
ตุยเลย สะใจ นี่แหละของแท้พี่น้อง
ตัดตรงนี้วะ
ฝนตกดีครับ พริกหวาน
อืม
น่าจวดแล้ว นกมันกินบ่
อืม
เนื้อสุกเนาะ
มันแก่ผม
ต้นแค่ปลากับนี่เนาะ นี่มันเป็นดอกเขามั่ง โอ้ เนื้อสีชมพูอมตองเนาะ
เออ ไปออกกล่องแล้วมั้ย
เนื้อได้งามครับชื่อร้านประจำพี่
อืม มามาพี่น้องจวดเว้ย
มีพี่น้องถามอยู่ว่าอ้ายเป็นคนจังหวัดใดบอกคนเนี่ยพี่
คนศรีสะเกษครับ อำเภอน้ำเกี้ยง
มันเกี่ยง บ่เคยไปหรอกว่าก่อน เพิ่นคอมเมนต์มาหลายว่ากินกับอ้ายเพิ่นดูเด้อว่าซั่นจัดให้ได้พี่น้องเด้อช่วง กินนำกันล่ะ คันลวกแล้วมันอยากหยาบโลดเนาะ
อืม
ใส่จังซี่มันบ่หยาบ เอาโลดพี่ แตกต่างกัน
อืมโดนไหมเนี่ย อืม
พริกกะเหรี่ยง ให้ก็ผักกะเดา
อืม
มีเสียงรถแล่นจังหน่อยได้พี่น้องเด้อ ว่าจะไปกินอยู่กลางสนามเหรอ
เออ
บ้านเขาก็เอิ้นบักพร้าวนะพี่เนาะ แม่นบ่
อืมอืม
เอาพี่ เอาคำมาดวลกันจังนะหนักๆจะค้ำกันนะ ฮะ ดวลกัน นั่นแหละ เอาจุ่มเจ้าจุ่มจุ่มเลย
เอา
หนึ่งสองสามไป
ส้นแก้ว อืม
มาแซ่บกับป่วยจ้ะ
อืม
มันรอกระแตเล่นสวนกันมันบ่ เอาพี่ ถามเบิดเด้อ เอาเบิดไว้เมียน้ำเด้อ แตง มื้อหน้าจะกินหยังวะเฮา ขอมาได้เด้อพี่อยากให้พี่มันซัดอีหยังเตือนเมนูไหนขอพี่น้องขอมาได้ เดี๋ยวจะให้เพิ่นกิน แก้วผมบ่ค่อยดีเนาะ ลิเลียลิเลียเตะเขาโกเลยมึงมาพี่ เมื่อกี้ว่าให้แต่ผู้เฒ่า กินหยังก็บ่ได้เนาะมันจมเนาะ ว่าให้แต่ผู้เฒ่า มาพ่อเจ้าของเหรอ ยำถือคางอันนี้เสด็จตายไป ต้นผักกระเดาก็มีเนาะ มะพร้าวมันแซ่บพี่ มันกรุบกรุบดี
อืม
มะพร้าว กดกล้องบ่ล่ะ <laughs> มันกินจนบ่ล่ะ
อืม สุดยอดว่ะ
สุดเท่านั้น เอากระเทียมคือบ่ออกมากินอยู่ไสวะ โอ้ย งาบ่แบบเอาพี่โอ้ยลืม ไล่เลือดไล่ลม คนละ2 เม็ด เมื่อเด็บคือบ่พองวะมันบ่จวด ผสมกันเลย อือหือ มันเลี้ยง5 โมงตกแป๊ะเนาะฝนปานนัดไว้เนาะ
อืม
เปียกม่อนย้อนบ่ โอ้ยตอนนี้งาม จวดแล้วพี่ใช้เอาแหนมมาชิมกันนะ
อืม
แหนม นี่พี่น้องแหนม ที่มองง่ายเพิ่นอยู่นี่10 บาท ก็มันไง โอ้โหท่า แหนมย่าง เอาเข้า
อืม มาแล้ว
กิน ซ้ำกินได้กินโดด มันเป็นเขาหาใส่ผักเข่าให้มาเด้อ <laughs> พี่ได้กินบ่ล่ะบ่ได้กิน
เอาเหรียญมาให้ยังเอาคือนี่
มึงไปเอาอีกอยู่ติ
อืม
เหรียญก็ได้ ว่ากันไปพี่น้อง
มาของข้ออีก
มื้ออื่นนี่มันไก่บ่พี่น้อง
มันบอกพี่
บ่เบิดเด้อพี่ เดี๋ยวมื้ออื่นได้เพิ่นว่าอยากกินไก่ต้มน้ำปลาแล้วจัดให้เพิ่นจักโตนะพี่เนาะใส่กับตำบักหุ่งเผ็ดๆเนาะ
อืม
ยามเที่ยงนี่คักว่ะ จัดให้จัดให้ ต้มน้ำปลาเลย ไก่เหนียวๆนะแต่มันแซ่บนะ ผมกินผู้เดียวผมกินบ่เบิด ไม่มัวกิน
แต่ไปเสียมากันเอาที่มาซื้อบ่
แก้วหนึ่งของใช้กี่เพียมันจะขมอำลำมันจะเข้มข้น ของใช้จะดีอย่างเดียว เรียบร้อย
มันสิขมเลี่ยนๆตัว
เอาเลยพี่คำใหญ่เลย ไปใส่แหนม นกบ่มีจักตัวเลย
อืม
เปลี่ยนดีก็ได้มองกินดีนะคันบ่มีรถนี่โอเคนะพี่เนาะ เสียงรถมันอยากรบกวนจังหน่อย
โอ้ย โหเด้อพี่น้องเอ้ย มันแซ่บ
ธรรมชาติคน ข้อยอิ่มได้ส่ำนี้ล่ะกินได้ส่ำนี้
คือการลิมิตมันจะมีกันวะ
คนเฮาเกินกว่าหั้นก็คือฝืนแล้วแม่นบ่
อืม กินผู้เดียวมันก็บ่หมดคือว่าล่ะ แต่กลับไปตำกระเทียมตำหยังซะ
ทอดได้ไหม
คลุกไว้ เป็นสมเลย
เอาเนาะ อ่ะเนาะ โอเค มันอยากยำยากจังหน่อยพี่น้อง ถึงมองอ่อนกับอ่อนเนี่ยเสือคันถึงมองหยาบกับโอ้โห นี่ไม่ได้ กับมันมีน้องพี่น้องนะ โอกาสหน้าพอกันในมื้อหน้าจะเป็นไก่ต้มน้ำปลาครับพี่น้องมาแซ่บๆกันตอนเที่ยงที่เดิมนี่แหละ เห็นว่าผิดพลาดฝนบ่ตกนะ โอเคครับพี่น้องขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามเราชมนะครับเด้อเดี๋ยวพ่อครับผมก็อ้ายบันไดคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม